ใช่มาเสวัตชิวาสวาเดสแล้วก็こんにちはทุกคน เย้ โซกลับมาเขาเรียกว่าลงคลิปทุกวันแล้ว เย้ยินดีด้วย เย้ ซึ่งวันนี้โซจะมาบอกเรื่องการที่คนในค่ายเราจะได้พบกันเมื่อไหร่จะได้เจอกันเมื่อไหร่ก็คือตอนนี้ โซขอสารภาพตรงๆเลยว่าโซก็เด็กแหละ เอาง่ายๆคือเด็กอยู่ อ่ะวงเล็บเด็กอยู่นะฮะอ่ะประมาณ อ่ะถ้าตามภาษาแบบ เอิมบ้านๆเลยก็คืออ่ะเดี๋ยวเราจะไม่พูดเป็นปอ นะคะกูก็อยู่ปออ่ะเฉลยไปเลยคือกูอยู่ปหก อ่ะจบนะคะ ไปเดาอายุกันเอาแล้วกันนะโอเคเนาะ อ่ะแล้วก็ เรื่อง ของการที่คนในค่ายเราจะได้เจอกันก็คือ เดี๋ยวโซจะเล่าความเป็นมาตั้งแต่ ตอนแรกที่นึกจะทำค่ายเลยอ่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเล่าเรื่องเต็มๆเลย จะไม่มีการตัดออกเพราะกูขี้เกียจตัด <laughs> มาเรามาเล่ากัน อ่ะตอนแรกที่เอ่มตอนนั้นอ่ะ กำน่าจะกำลังแบบ อยู่ในช่วงพักเที่ยงเว้ย ก็เอิมมานั่งวาดรูปแล้วก็ร้องเพลงกันอยู่แค่สามคน อ่ะก็นั่งวาดรูปไป เพราะว่าที่มันที่เราออกมาเป็นค่ายวาดรูปเนี่ยเพราะว่าคนทางค่ายเรา ชอบวาดรูปหมดเลยโอเค อ่ะเล่าต่อนะคะอ่าแล้วตอนนั้นอ่ะพอวาดรูปกันอยู่เรื่อยๆอ่ะเพื่อนคนหนึ่ง มันบอกว่า เอ้ยมึง กูอยาก ทำ อยากทำช่องอ่ะอยากอยากทำ YouTube อ่ะอยากทำอยากทำค่ายอ่ะ แล้วโซก็เลยหันไปบอกมัน จะดีเหรอ แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็เสนอมาว่าเออมึงน่าสนุกดีนะ ก็เลยวางแผนกันตั้งแต่ตอนนั้นซึ่งตอนนั้นยังไม่ปิดเทอมนะทุกคนก็วางแผนกันว่า เออ เราจะต้องแต่งเพลงนะเราจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราต้องทำหน้าปกค่ายนะอ่ะแล้วหน้าปกค่ายอันนั้นก็คือ เพื่อนมันให้โจทย์มาว่า ขอเป็นเกี่ยวกับตัวพวกเราเว้ยจริงๆอ่ะโซก็อยากจะเป็นแบบแนวอวกาศแหละเนาะแต่ว่า เพื่อนมันเราเราโซก็ถามเพื่อนเลยว่าเออจะให้เราเอาเป็นนาฬิกาหรือว่าเอาอีโมจิประจำตัวเราใช่เป็นนาฬิกาหรือว่า ดาวเสาร์ดีเพื่อนก็บอกกูว่านาฬิกาดีกว่าไหมเอาแบบผสมผสมอวกาศไปนิดนึงอ่ะ ก็เลย ก็เลยได้เอิ่ม หน้าปก ค่ายเป็นอย่างนั้น เออเดี๋ยวลืมเล่าอีโมจิของเพื่อนเพื่อนไปเลยเพื่อนอยู่คนนึงมันชอบวาดวิวธรรมชาติอะไรประมาณนั้นเว้ย ก็เลยอยากจะให้มันออกมามีดอกไม้อะไรนิดนึงอย่างเงี้ย ส่วนอีกคนนึงก็หัวใจมัน เอาเอาสั้นๆเลย พวกเราสามคน ไม่ได้ชอบสีเหมือนกัน เพื่อนอีกคนนึงชอบสีชมพูเพื่อนอีกคนนึงชอบสีฟ้า ส่วนโซชอบสีม่วงมันเป็นความบังเอิญมาก เย่ยินดีด้วยเจอเพื่อนดีแล้ว <laughs> อ่ะ แล้วตอนนั้นก็คิดกันไว้ว่า เออ เราจะแต่งเพลงกันอย่างนี้จะทำอย่างนี้ พอตอนนั้นใกล้ปิดเทอม ก็เลย ตอนนั้นก็อยู่ที่โรงเรียนแล้วก็คุยกันว่า เออตอนปิดเทอมเราจะทำอย่างนี้ เราจะเราจะสร้างช่อง เราจะทำช่อง เราจะวาดรูป เพื่อทำหน้าปก เราจะ เอิมเดบิวต์เราจะทำทุกอย่างให้ดีเยี่ยมที่สุด แล้วตอนนั้นเราก็เลยได้สร้างกลุ่ม เขาเรียกว่าแชทแชทกลุ่ม ของพวกเราสามคน อืมแล้วก็ได้คิดชื่อกันเอาไว้หมดแล้วอ่ะ เพื่อนคนแรกก็ไม่ spoil <laughs> ไม่ spoil แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนจะได้เดย์ไหมฮึกูทำค่ายคนเดียวจะมาเป็นปีแล้วนะ ไม่เป็นไร เรารอได้นะคะฮ่ากูดีใจ หรือ ฮะ กู กูควรจะดีใจใช่ไหมอ่ะ เพื่อนคนแรกก็มีชื่อแล้ว ส่วนคนที่สอง อ่านไม่ตอบ อ่าน พอพิมพ์ในแชทไป พิมพ์บอกว่า เออ มึงจะชื่อว่าอะไร กูเอาห้าชื่อให้มึงนะ อ่ะ แล้วก็ส่งไปห้าชื่อ เพื่อนมันก็อ่าน แต่ไม่ตอบ ก็ถามเพื่อนเลยว่า เออ มึงจะทำช่องไหมเนี่ยดีๆ เพราะว่ากูกับเพื่อนอีกคนนึงอ่ะแม่งจะทำเว้ย มันได้ชื่อแล้ว แต่ว่าไอตอนที่จะเปลี่ยนชื่อของ YouTube อ่ะ เพื่อนมันบอกว่ากูเปลี่ยนไม่เป็น มึงรอเปิดเทอมได้ไหม <laughs> รอเปิดเทอมได้ไหม ก็เลยบอกไงว่า เออ ก็ได้ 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 กูรอได้ ฮึอ่ะ แล้วพอกูหันไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง อ่ะ เพื่อนคนแรกก็เออ มันไม่ค่อยเก่งไอเรื่องเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบ เอิมมันก็ไม่ได้โตที่สุดหรอก แต่ แต่ แต่มันแค่โง่ <laughs> เหมือนถ้าเพื่อนมันถ้าเพื่อนมันดูคลิปนี้กูจะโดน กูจะโดนด่า กูจะโดนฆ่าไหมเนี่ย อ่ะ คนที่สองหันไปหาเพื่อน มึงเปลี่ยนชื่อ YouTube เป็นไหม เพื่อนบอก กู กู ฮะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ก็เลยถามไปอีกรอบว่า มึงเปลี่ยนชื่อ YouTube เป็นไหม เพื่อนก็บอกว่า ไม่ ไม่เป็น ตอนนั้นโซก็เลยแบบ ฮะ ฮะ ว่าว่ากดผิด ฮะ เมื่อ เมื่อกี้พวก พวกมึงว่าอะไรนะ แล้วพวกมันสองคนก็พูดพร้อมกันเลยว่า กูเปลี่ยนชื่อ YouTube ไม่เป็น โซก็เลยถามไปว่า แล้วเปลี่ยนหน้าปกเป็นไหม เพื่อนก็บอกว่า ก็ เออ เอิม ไม่ ไม่เป็น โซก็เลยแบบ พวกมึงทำอะไรเป็นมั่งเน เนี่ย <laughs> ตอนนี้ปวดหัวมากโอ้ทำไงดี <laughs> แล้วน้องโซก็เลยบอกว่าเออมึงมึงรอเปิดเทอมนะซึ่งตอนนั้นกำลังแชทกันอยู่ไงมึงก็รอเปิดเทอมนะเดี๋ยวกูทำให้เฮ้ยก็บอกได้เลยได้เลยก็เลย ก็เลยเป็นที่มาของการที่พวกเราอยากจะทำค่ายนะทุกคน ส่วนเรื่องที่จะ เอ่มเรื่องที่จะได้เจอกับคนในค่ายก็ ไม่รู้อ่ะที่รู้วันเปิดเทอมของโซก็คือสิบหกพฤศจิกาใช่ป่าวะ นี่เดือนอะไรนี่เดือนอะไรเดี๋ยวก่อนนะโซขอโซขอออกไปดูก่อนแป๊บนึง <laughs> กูมองผิดไอ้ พฤษภาคมนะสิบหกพฤษภาคมซึ่งตอนนี้ก็สิบสาม อีกหกวันซึ่งเราซึ่งโซก็ยังไม่รู้นะว่าเอิ่มทางที่โรงเรียนเขาจะให้เอาโทรศัพท์ไปหรือเปล่าถ้าไม่ให้ก็ <sighs> ค่ายอันนั้นก็ต้องถูกปิดลงนะทุกคน อันนั้นก็ต้องถูกปิดลงจริงๆนะถ้าเอิ่มทางที่โรงเรียนไม่ให้เอาเอิ่มโทรศัพท์ไปก็ อาจจะต้องถูกปิดตัวลง แล้วก็เอิ่มจะเล่าความเป็นมาของเพื่อนด้วยอ่ะ คนแรกจะไม่บอกว่าชื่ออะไรอ่ะไอคนที่ชอบสีฟ้า มัน เคยถามเหตุผลมันว่าทำไมถึงอยากทำ YouTube วะเพื่อนบอกว่า เห็นมันน่าสนุกดีก็เลยอยากลองทำดู มันก็พูดมาแค่นี้ก็เลยไปถามคนที่ชอบสีชมพูถามอีก มึงอยากทำ YouTube เพราะอะไรอ่ะมันก็หันมาบอกว่า ไม่รู้อ่ะ สั้นๆไม่รู้อ่ะ <laughs> อ่ะ โซก็เลยคิดแบบ พวกมึงต้องเป็นคนยังไงกันนะเนี่ยอ่ะโซก็เลยหลังจากวันนั้นมา ประมาณสองสามวันยังปิดเทอมอยู่นะ โซก็เลยพิมพ์ไปในแชทกลุ่มของพวกเราสามคน พิมพ์ไปว่า เอิมเดี๋ยวเราจะ ไม่บอกชื่ออยู่แล้วใช่เพราะยังไงเราก็ไม่ spoil อยู่แล้วอะก็พิมพ์ไปว่าทั้งสองคน ก็เลย ทั้งสองคน กรุณาทำช่อง YouTube ได้แล้วเพราะว่ากูรอมึงมานานแล้ว แล้วคือคือรอมานานแบบนานมาก นานตั้งแต่ยังไม่ปิดเทอม ยันตอนนี้ปิดเทอมแล้วจะเปิดเทอมอยู่แล้วแม่งยังไม่มาแม่งยังไม่บอกกูเลยอ่ะ แม่คนที่อ่านไม่ตอบมึงก็ยังอ่านไม่ตอบอยู่เหมือนเดิม ปวดหัวคำเดียวปวดหัวเอาจริงๆแล้วปวดหัว <laughs> ปวดหัว เราคือ ถ้าทางโรงเรียนไม่ให้โทรศัพท์ไปนี่คือแบบ โอ้ยิ่งปวดหัวเลยเพราะว่า คือเพื่อนมันสัญญากับเราแล้วไงว่าจะ ทำ YouTube จะทำฉันจะทำ YouTube เนี่ยมันบอกอย่างนี้เลยเว้ยแล้ว ไอตอนที่คิดชื่อให้เพื่อนคนที่ชอบสีชมพูอ่ะห้าชื่อแม่งคิดเป็นชั่วโมงอ่ะ <laughs> แม่งคิดเป็นชั่วโมง ก็เลยบอกเพื่อนแล้วก็เลยส่งไอ้ชื่อนั้นไปบอกเพื่อนว่าเออถ้ามึงไม่ชอบมึงแต่งเองก็ได้นะ ส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็ได้ชื่อเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน เอิมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ YouTube เพราะมันเปลี่ยนไม่เป็นเนาะเออตามที่เราเอาไว้ให้แล้ว แต่ถ้าทุกคนอยากรู้ว่า ทั้งสองคน เดี๋ยวกันนะอืมทั้งสองคนจะมีโมเดลไหมเราอยากจะบอกเลยว่า ไม่มี <laughs> ไม่มีอะทุกคนเพราะว่า มันมันมัน เคยถามมันไม่เคยถามมันหรอกว่ามันจะอยากมีโมเดลไหมแต่ว่า มันมันเคยบอกไว้รอบหนึ่งว่าเออถ้ามึงจะทำช่องอ่ะ มึง มึงทำไปเลยนะไม่ต้องมีอะไรให้มันยากเย็นหรอกมันก็แค่แบบวาดรูปเสร็จปุ๊บมันก็ลงอย่างเงี้ย ก็เลยจ้องหน้าเพื่อน ถ้ามันง่ายอย่างเงี้ยก็คงดีดิ <laughs> ถ้ามันง่ายอย่างนั้นก็คงดีดิ มึงจำช่องเก่ากูได้ไหมเพื่อน ช่องที่แม่งบินลอยท้องฟ้าไปอ่ะมึงจำได้ไหมเพื่อนก็บอกว่า เออมึงแค่ผู้ติดตามร้อยกว่าคนเองไม่เป็นไรหรอกก็เลยหันไปบอกเพื่อน YouTube มันไม่เหมือน TikTok นะเว้ย <laughs> มันไม่เหมือน เพราะว่า TikTok อะมันหาคนง่ายกว่าเพราะว่า เอาสั้นๆเลยนะ TikTok น่าจะมีคนเล่นเยอะกว่า YouTube มากพอสมควรเลยแล้วก็ เหมือน อัลกอริทึมของ YouTube อะมันจะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนแบบ โซเคยคิดรอบหนึ่งด้วยนะเว้ยว่า แม่งไม่อยากทำ YouTube แล้วอ่ะ <laughs> แม่งไม่อยากทำแล้วอ่ะมึงกูอยากพักอ่ะเข้าใจปะเข้าใจอารมณ์ไหม <laughs> คือแม่งแบบ โห ทุกคนถ้าทุกคนทันตอน YouTube แม่งปีสองพันสิบแปดอย่างเงี้ย ตอนนั้นมันมีเอ่อคนโบราณอ่ะ กูจะเอ่ยชื่ออะไรช่องคลับ พี พี เอ็น นะทุกคนเขาบอกว่าเออแต่ก่อนเนี่ยคนอะ ช่อง YouTube มันหาง่ายอยู่เพราะว่า แต่ก่อนอะ ปีสองพันสิบแปดประมาณปีสองพันสิบแปดปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยแม่งจะมีแต่แบบ เขาเรียกว่าสิ่งที่โหดร้าย โหดร้ายเต็มๆแล้วแม่งชอบเลยนะไม่ใช่โหดร้ายแบบเออแนวสิบแปดบวกนะทุกคนโหดร้ายแบบสมมติว่า กูจะกระโดดขึ้นเตียงอย่างเงี้ย แล้วเบิกกระโดดหัวไปชนกับเอิมกำแพงดังโค้งอย่างเงี้ย ก็ก็จะมียอดวิวเยอะเว้ยเพราะว่าคนสมัยก่อนเขาก็ชอบความแบบรุนแรงหรือเปล่าไม่รู้ใครเป็นคนสมัยก่อนก็สามารถเข้ามาเอิมเขาเรียกว่า อ่ามาบอกกันได้นะทุกคนแต่ว่าโซน่าจะอยู่ทันประมาณแบบ เออว่ะกูก็อยู่ทันนี่ว่ะกูก็อยู่ปี เดี๋ยวช่องยูทูบช่องแรกที่โทที่ทุยที่โซทำก็คือปีสองพันสิบเก้า แต่ว่าถ้าโซจะทำช่อง YouTube ได้ก่อนหน้านั้นโซจะต้องดูก่อนหนึ่งปีดิแล้วกูก็ทันดิเออกูก็ทันนี่ทำเหมือนไม่รู้ ชีวิตนี่แหละทุกคนการแก่การแก่ตัวนะฮะก็อาจจะมีโรคอัลไซเมอร์มาปะปนบนสมองได้นะ <laughs> ทำไมชีวิตก็ต้องมาอยู่ในแบบนี้ด้วยเนี่ยแล้วก็ อ่า หมดเวลาไม่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวโซจะต้องไปตัดคลิปเพี้ยนี่อีกแล้วเย้ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ โอเคหมดเวลาสำหรับคลิปนี้แล้วแล้วก็เอ่มจะต้องเรียกว่าอาริกาโตไซมาที่เข้ามาดูใน เอ่มคลิปนี้นะคะทุกคนถ้าโซพูดตรงไหนผิดพลาดไปไหนก็สามารถเข้ามาเตือนได้นะไม่แน่โซก็ตัดออกแม่งเลยเย้ไม่สนโลก โอเคทุกคนขอบคุณสำหรับการดูคลิปนะแล้วก็กรุณาไม่ใช่กรุณาสิกูกูจะอ้อนวอนเขาอย่างนี้ไม่ได้เว้ยแล้วก็เอ่ม ต้องเรียกว่า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะเพราะว่า รู้ว่าการกดแชร์มันจะทำให้คนแคนคนคนดูเยอะมากขึ้นแต่ว่าเอิม จะกดแชร์ก็ได้นะคะแต่ว่าอยากเอิ่ม ที่ไม่กดที่ไม่กดแชร์เยอะมากเกินไปเพราะว่าอาจจะไป เอิ่มเห็นกับ คน เอิ่มคนที่เรารู้จักได้นะคะจะเราถ้ามีคนมาเห็นช่องนี้แล้วอาจจะเขินๆหน่อยก็ได้นะโอเคขอบคุณสำหรับการดูคลิปนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วก็อาริกาโตไซมาเซ กูดายเย้ ถ่ายคลิปเสร็จแล้ว